ครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้นำเสนอ KSR ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด เป็นตัวสตาร์ทมือครับ สวยๆ เดิมๆเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่ทันคันสีดำคลัตช์มือครับ โทรมาแล้วผมรีวิวให้ดูเลย สวยๆ เดิมๆ สตาร์ทมือครับตัวนี้ มีแค่แฮนด์เปลี่ยนแค่นั้นพวกชุดสีอะไรเดิมๆหมดเลยครับ จะดูสภาพภายนอกครับ รถสวยนะ เครื่องเดิมเลย ได้ตัวสตาร์ทมือตัวใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ เครื่องนิ่มเงียบ แห้งๆ ไม่มีหยดมีเยิ้มคันนี้ เสียก็แค่นี้ มันจะเป็นชุดสีที่มันเป็นปกติของ KSR มันชอบ เป็นจุดๆหน่อย แต่เป็นชุดสีเดิมนะครับ คล้ายๆกับพวกวิบากที่มันเป็นพลาสติกแบบนี้ไม่ใช่ตัวไฟเบอร์แบบตัวนี้ครับ มันจะลอกง่าย เครื่องนิ่มเลยลูกค้าที่หา KSR สตาร์ทมือครับ ตัวนี้น่าใช้เลย สายลุยก็ใช้ได้นะตัวนี้เปลี่ยนแค่ล้อเป็นล้อสนามเข้าไปก็คล้ายๆกับตัวดีแท็กเกอร์ที่เขาเอามาเปลี่ยนเป็นล้อหนามวิ่งในสวนในไร่เข้ารีสอร์ทพวกนี้ก็ใช้งานปกติเพราะว่ามันเป็นระบบโช้คซับแรงกระแทกขับดีนะนิ่ม ผมว่านิ่มพอๆกับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เลยตัวนี้ราคานี่ถูกกว่าเยอะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เอกสารครบ รับประกันตัวเครื่อง สอง เดือน ลูกค้าสนใจแวะมาทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาไม่ถูกก็โทรเลยครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ในตัวอำเภอกันทรลักษ์เลยครับ สนใจยังไงโทรมาแล้วกันครับ